สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบและเพื่อนๆชาวแฟนเพจครับผม คลิปนี้จะพามาอัปเดตเจ้าคันนี้หน่อยครับ นี่เพลาโบกี้อ่ะ นี่ก็ลากเข้ามาแล้ว ก็ลากมาก็ไม่ง่ายนะ อันนี้ช่างเอ็นไล่เชื่อมแล้วเนี่ยนี่ไอ้ตัวนี้โอ้ร้อนๆเลยนี่ ไล่เชื่อมไล่เชื่อมเดี๋ยวกำลังเชื่อมอีกอันหนึ่งเข้าไปดู เอาดีนะช่างเอ็น ช่างเอ็น ช่างเอ็น เอาดิ
หยัง
เชื่อมดิ
หาเลยเขาด่า
ไม่ได้ เนี่ยเป็นแนวอย่างเงี้ย แจ๋วละ
เดี๋ยว
เนี่ยอยากรู้มากว่าไว้ต่อตรงไหนเนี่ย เอาไว้ต่อแบบไหนเนี่ย มันมีอะไรต่อ
นี่หัวต่อใส่คัตตี้ เหรียญโตเลย
ต่อใส่แคสเซีย
อืมตอนที่
เป็นโชคเหรอ
แล้วเป็นหน่วยโตนี่
หรือไม่ใช่เหรอ
เป็นดันนะ
เดี๋ยวไม่รู้หรอกไม่รู้อะไรหรอกเดี๋ยวรอดูมันมีทั้งสองข้างเลยข้างหลังกับข้างหน้า
ไปข้างใน
ข้างหน้าอันหนึ่งข้างหลังอันหนึ่ง นี่อันนึงเชื่อมไปแล้วแหละ เฮ้ยแจมได้ลูกน้องใหม่อะ แจมได้ลูกน้องใหม่อะแจมอะ
ลูกพี่
ลูกพี่ นึกว่าลูกน้อง
เจอตะโกแล้ว
ฮะ
ตัวตึงตะโกแล้ว
เหรอ กูตึงไงกูตบอะไรคนแล้วตัวตึงไง อ่ะนี่แกะ ออกเอาไปเชื่อมมาเมื่อกี้นี่เขาทำตำแหน่งพวกอะไร mark แล้วก็แต้มไว้ แล้วก็พอได้ตำแหน่งปุ๊บก็ถอดเอาไปเชื่อมฮะเชื่อมให้มันแข็งแรงนี่ แต่ตัวนั้นยังไม่เชื่อมเลย ก็เชื่อมทีละอันนะได้สองอันแล้ว นี่ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อมเดี๋ยวแกะเอาไปเชื่อม ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเพลาหนาไม่รู้กี่มิลอะก็หนามากเลย เหล็กยันเพลาตัวนี้ยันเพลา โบกี้ไว้อะ แล้วมันก็จะเล่นตัวได้ไปมาไปมาเนี่ยปุ๊บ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 เดี๋ยว ก็มีตัวยึดกับเชสซีอีก ข้างหน้าตัวหนึ่ง มีข้างหลังอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวเนี้ย เกียร์ ตัวไหนเป๊ะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวมีไม้มารองครับ เวลาใส่กระบอกดำเลยมีไม้รอง เนี่ยไม้หน้าสาม อันไหนต่อเนี่ย
หรือเอานี่ออก
เดี๋ยวเอาไปเชื่อมให้หมดเลย
สี เดี๋ยวให้ลูกพี่ที่แจมทำสี
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวช่างเอ็นรื้อก่อน เขาใส่ประกอบดูแล้วแหละแต่เราไม่ได้มาดูกับเขาอ่ะ
นี่ยึด
เนี่ยพวกน็อตอะไรเนี่ยเป็นน็อต
ใส่ตรงไหนตรงโค้งเรายึด
ฮะ
ตรงยึด
มันใส่ตรงไหนช่างเอ็น
นี่
แบบไหนวะ ก็มันมีข้างละอันน่ะ
หน้าหลังไง
ยึดไปทางโน้นเหรอ
อันนี้ยึดไปฝั่งนี้อันนี้ยึดไปฝั่งนี้
อ๋อ
จะเล่นตัวนี้
อ๋อ
อ๋อนี่คือ
เรารู้แล้ว ตรงเคสซีมันก็ต้องใส่ไอ้ ลูกกลิ้งไง มันก็ต้องเล่นตัวได้มันต้องมีลูกกลิ้งไม่ใช่เหรอ เออ
นี่ก็ถอดได้
เดี๋ยวได้ทับขา
นี่ถอดพี่บอกให้ถอดออก
หนัก ช่างเอ็นหนัก
พี่บอกให้ถอดออกแล้วลูกพี่
โอ้โหแข็งแรงแข็งแรงครับ ขนาดมีเมียสองกิ๊กอีกสองยังแข็งแรงอยู่ช่างเอ็นไม่ธรรมดา
หาอีกอยู่บอกเขาด้วย
เออหาอีก ไม่ได้ว่าดีแต่เชื่อมนะหากิ๊กอีกสักสองอ่ะ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากเลยครับเขาทำเสร็จแล้ว ช่างสีมันโป๊สีไล่ช่างแล้ว ช่างเชื่อมยังไม่เสร็จเลย
ไม่มีน้ำกินเลยเว้ยข้างหลังเนี่ย
นี่ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าน็อตอะไรอ่ะเป็นสีทองอ่ะ เป็นน็อตอะไรเขาเรียกว่าน็อตอะไรนะ มันแข็งแรงกว่าน็อตนั่นอ่ะ มันแข็งแรงกว่าน็อตดำนั่นอ่ะ
มันไม่รู้ลืมชื่อมันถามเขาได้เลย
เขาเรียกว่าน็อตอะไรวะ
มันทำได้เหรอ
เอา อันนี้สีทองแต่ทำไมตัวเมียเป็นสีดำอ่ะ นะตัวเมียก็ดำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ดู
เนี่ยมันดำเนี่ย คนก็ดำน็อตก็ดำอ่ะตัวเมีย
ยังไม่ได้ฝันเลยมาอีกแล้ว
เออ
มาเร็วมาเร็ว
นะครับ
แต่ขามอยู่
รวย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  ไม่รู้รวยหรือจนหรอก
ถ้ามีเอาแบบตี
85ครับมี85ไหม มี85ไหม
มีหมดแล้ว
85 8521
521
เออเอา8521
ตัวคาพิธี
มันไม่อยู่
ตัวนี้เป็น
ไม่อยู่แน่
ขาจับผู้ขานยกมันครับผมขาจับกระบอก บูทอะไร
แต่เนี่ยมันตึง
ฮะ
อันนี้มันตึง
ช่างแพ็คมันตัดไว้อะ
พอมันจะสุดแล้ว
เนียบๆเลย แจ่มๆเลย
หมุนเลย อันนี้อันเดียว
เด็กใหม่เด็กใหม่
จะ
กี่
นี่เปิดเรื่องงานไม่กลัว
ใครเล่นเลขอะไร
โอ้อันนี้ใบ
83
โอ้
27นี่
ไม่กลับเอา38ด้วยเหรอ
มันไม่มี
นะ
มันไม่มี
ใบหนึ่งพอ
เดี๋ยวเอา
รวย
รวยนี่รวยอยู่นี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 ่5 ใบนี่รวยนี่
โอ้แค่นี้ก็ใช้ไปหมดแล้วชาตินี้
<laughs> รวย
พี่เสือจะมาไม่ไหวบอก โอ้ยบวมแล้วเข้าโอ่งแล้ว
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย ไปบ้านเลย
อุ้ยสปอตไลท์
มาอะไรหรอก
อุ้ยของใหม่ครับ ฟิ
บวมหมดแล้ว
ลิป
ไป
เหล้าขาวอ่ะ
โอ้ผมมียี่ห้อซะด้วย
หายเลย ร้านพอดีเลย
ใส่คันไหนวะ
ไม่
น่าจะคันข้างหน้า
ไปบ้านเลย
รวมเหล้าก็ซื้อเหล้า เออมันเติมด้วยไม่เติมทรายอ่ะ
โอ้นั่นไงนั่นไงขาดยกมันเดี๋ยว รอรถ เอารถมาติดตั้ง รอรถอยู่ครับ ผมรถไถมาติดตั้งกัน2 อันเลย2 อัน ก็อย่างเงี้ยวันนี้ทางก็ทำงานต่อเรื่อยๆก็ วันนี้ก็น่าจะได้เสร็จพวกนี้ในประกอบ เสร็จแล้ววันนี้ แล้วก็จะทำช่วง ดัมเอากระบอกมาวางครับ ก็กระบอกมีแล้วแหละกระบอกใหญ่นั่นแหละ แต่ยังไม่ให้ดูกระบอกครับ เกียร์ฝากก็จะวางกับ เกียร์ลูกหลังตัวนี้แหละ ก็รอดูครับเดี๋ยวช่างชาญบรรลัยยนต์จัดให้ครับผม นี่ โอ้นี่หมวกไอ้คันเขียวเนี่ย หมวกไอ้คันเขียวนี่ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วใส่หมวกปุ๊บหล่อเลย ตอนนี้ยังไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่มันขาดขาดเกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันไม่มีหมวกเนาะ ใส่หมวกไปหล่อเลย ก็พามาดูประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างต้นด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ